ใช้แล้วอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะเหมือนกับไม่อยากใช้มันเกิดขึ้นลักษณะเดียวกันกับประเทศสิงคโปร์นะฮะประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาวิจัยร่วมกันกับไฟเซอร์ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นประเทศเดียวในไม่กี่ประเทศในโลกที่ได้ใช้ไฟเซอร์ก่อนใครนะฮะตอนแรกที่มีไฟเซอร์ออกมาจากทางสหรัฐเนี่ยนะฮะสหรัฐเนี่ยไม่ส่งออกให้ใครเลยนะฮะฉีดคนของประเทศเขาก่อน
อืม อืม
ฉีดก่อนในปริมาณที่พอสมควรแล้วทีนี้จึงค่อยๆส่งไปนะฮะตอนนั้นนะก็มีหลายประเทศ บ่นไปทางองค์การอนามัยโลกให้บอกทางสหรัฐให้ช่วยส่งไฟเซอร์ออกมาหน่อย นะฮะแต่ว่าสิงคโปร์ได้ฉีดไฟเซอร์ก่อนนะครับเพราะว่าสิงคโปร์เขาร่วมวิจัยกับทางบริษัทไฟเซอร์แล้วมันก็อยู่ในเงื่อนไข
อืม อืมอืม
เหมือนกับเราที่ร่วมวิจัยกับทาง แอสตรา
อืม
เรามีสยามไบโอไซเอนซ์นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ฉีดแอสตราก่อน
อืม
ก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะตอนนี้ดูเหมือนมีการวิพากษ์วิจารณ์วัคซีนกันมากแล้วก็คล้ายๆกับไฟเซอร์เนี่ยเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดทั้งๆที่ไม่เคย มีการประกวดไม่เคยมีการจัดอันดับ ว่าวัคซีนป้องกันไม่ใช่ป้องกันวัคซีนที่รักษาโควิดในยามนี้เนี่ยวัคซีนไหนมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะฮะมันไม่สามารถที่จะจัดอันดับวัคซีนเกรด A เกรด B เกรด C หรือวัคซีนดีที่สุด 1 2 3 ได้นะฮะเพียงแต่ว่าใครได้ใช้ก็ใช้ไปก่อน
อืม อืมอืม
นะฮะใครได้ใช้ก็ใช้ไปก่อนเพราะการทดสอบวัคซีนแต่ละประเภทนั้นก็ทดสอบในคนละบริบทคนละประเทศ
อืม
แล้วก็ทดสอบในช่วงเวลาไหนก็สำคัญในช่วงเวลาที่โควิดยังไม่กลายพันธุ์มันก็ได้ผลระดับหนึ่ง
ครับ
แต่พอโควิดกลายพันธุ์แล้วอาจจะได้ผลน้อยลงมากว่าครั้งแรกๆก็ได้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ นี่แหละฮะ นี่แต่บ้านเรายามนี้เนี่ย มันเหมือนกับโอ้โห เหมือนกับ อยากจะได้ไฟเซอร์อยากจะได้โมเดอร์นาใช่ไหมฮะ
อืม
มากเหลือเกินและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันสองวันนี้ที่มีการให้สัมภาษณ์ของหมอบุญนะครับ
อืม
แล้วก็มีเอกสารหลุดออกมาจาก บันทึกการประชุมของคณะกรรมการ3ฝ่ายนะครับ ก็เลยยิ่งทำให้ดูเหมือนว่า วัคซีนซิโนแวคเนี่ย ดู ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเลือก
อืมอืม
นะไม่อยากเลือกอยากจะไปเลือกฉีดยี่ห้ออื่นก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันท่านผู้ชมฮะในรายละเอียดว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะฮะการวุ่นวายในเรื่องของโมเดอร์นาตกลงเนี่ย ตามที่หมอบุญพูดจริงไหมนะฮะว่าองค์การเภสัชหรือว่ารัฐบาลเนี่ยไปห้ามไม่ให้โรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายเขาสั่งจองโมเดอร์นานะฮะแล้วเอกสารที่หลุดออกมาจากที่ประชุมเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ
อืม